เป็นเรื่องของอดีตคนไข้ค่ะถือไม้นะคะ
ครับ
ไล่ฟาดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล อ้างบอกว่าแค้นที่ทำให้เขาเนี่ยเจ็บปวด
เออ อุ๊ย ตาย
อ๋อค่ะ โดยเรื่องราวนะคะก็คือมีผู้ใช้ Facebook ค่ะ ชื่อว่ากฤติพัฒน์จุลรัศรีค่ะ โพสต์ข้อความพร้อมภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลโพนาแก้วจังหวัดสกลนครค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นชายสวมฮู้ดสีดำ สวมหมวกกันน็อกขับจักรยานยนต์มาจอด ก่อนจะเดินเข้ามาในโรงพยาบาล พร้อมกับหยิบอาวุธจากกระเป๋า เดินเข้าไปในห้องฉุกเฉิน แล้ววิ่งไปทำร้ายบุรุษพยาบาลทำให้พยาบาลและผู้ใช้บริการในห้องฉุกเฉินนะคะ ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด หลังจากนั้นโดนควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุทราบชื่อนายธนงศักดิ์อุปติอายุ ยี่สิบเก้า ปี โดยนายธนงศักดิ์อ้างว่าบุกเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่รายหนึ่ง เนื่องจากโกรธแค้นค่ะที่เจ้าหน้าที่ดังกล่าวเนี่ยทำให้เขาเจ็บปวด ขณะเข้าทำการรักษาตัวบำบัดยาเสพติด จึงเกิดความแค้นตั้งแต่นั้นมา นายกฤติพัฒน์นะคะ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ถูกทำร้ายก็กล่าวว่า ไม่คิดว่าเขาจะมาเอาคืน เพราะว่าเราก็ให้บริการตามกรอบวิชาชีพ ตามจรรยาบรรณ ตามมาตรฐานทุกอย่าง ไม่คิดว่าคนไข้จะผูกใจเจ็บ จนทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ตอนนี้นะคะ สภาพจิตใจก็เริ่มดีขึ้น ได้รับขวัญและกำลังใจจากทีมผู้บริหาร พี่ๆน้องๆจากโรงพยาบาลต่างๆ เบื้องต้นค่ะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นรอยเขียวตามร่างกาย จากการโดนอาวุธตี และรอยแตกที่หัว ในส่วนของอำเภอนะคะ ก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ค่ะ ให้สอดส่องดูแลผู้ที่สุ่มเสี่ยงที่จะก่อเหตุในลักษณะนี้ และได้หารือกับทางโรงพยาบาลนะคะ ในการวางมาตรการที่เข้มงวดแล้วค่ะ
เออ ก็คุณหมอก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะ แหมรัก
ใช่ค่ะ
รักษาอยู่ อยู่ดีๆ คนไข้กลับมาอีกทีนึงพร้อมไม้หน้าสามฟาดเข้ากระบาลให้ทำไงเนี่ยเออ
เออ ต้องระวังนะคะ
ต้องระวังนะครับ